เราจะเล่นเกม Side นะครับที่ mod รัวมันรัว mod นั่นเองนะครับไม่ใช่รัวมีนะ หลายเพลงมากเลย อาละอาลีต่างใจกันเลยครับ แต่ว่าอาลีต่างใจเยอะกว่าอีก เอาเพลงไหนก่อนดี เอาเพลงนี้ดีกว่า ละ ผมถึงว่า ผมจะสอนโหลดไว้แล้วนะ เดี๋ยวโกเอเปิลผมก็จะทิ้งลิงก์เหมือนกันนะ
Three, two, one, go!
ทิ้ง ส่วนใหญ่ การดาวน์โหลดอะบางอันผมก็ทิ้งลิงก์โหลดแบบ บางอันผมก็ไม่สามารถก๊อปปี้ได้ ใครสอนเรื่องเดี๋ยวผมสอน เออไม่ใช่ เสียดายอ่ะเนี่ย พาแค่22ตัว ไม่เป็นไร โอเค มา เจ้าหล่อน
Three, two, one,
We'll now begin the push-up section. Ready?
What กลับได้ ตอนนี้ผมก็บอกนะว่า อันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบกดนะผมเล่นแบบใช้ controller นะสำหรับคนที่ไม่รู้ สำหรับคนที่ไม่รู้นะว่า ตลอดมาเนี่ยผมใช้ controller เล่นเกมหมดเลยนะ ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง เนี่ยที่กดแบบนี้คือใช้ controller นะ แต่จาก controller ไม่มี ก็เหมือนพี่โบ๊ทอะ
I like it cut, G.
อยากดังเหลือเกินเจ้าหลอน ว้าย ที่ขนาดใช้ controller แล้วเนี่ย อันไหนที่เกี่ยวกับการเล่นเกมมาผมใช้ controller หมดเลยนะ แต่อื่นที่ไม่เกี่ยวกับเกมผมไม่ได้ใช้นะ แต่ได้ใช้ controller ก็ถือว่าเป็นข่าวประกาศแล้วกัน เอ้ยเพลงแรปเปอร์เนี่ย
Anyway, here's Wonder Woman.
เอ้ยนี่มันเพลงรอนเนี่ย เอ้ยแสงนั่นอะเบ้อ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 เหมือนเบ้อแบบเนี้ย ว้ายทำไมกดไม่ติด
I come to make an announcement.
เอ้ยไม่เสียงโกเกอร์ นี่มันเสียง ยูดิดดิดเอ้ยทำไมยากจังเอ้า เป็นเซลไปแล้ว แล้วฉากหลักอิมพอ มีอามาตายด้วยนะ สีแดงแล้วก็มีคนแล้วก็บะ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 มันก็จ้องดู เบอร์นาแบบเอเด โรอะไร ไม่น่าพูดเลย ว้ายกดไม่ติด เฮ้ยกดลูกศรลง ผมตั้งค่า controller เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมบอกแล้วว่า controller ผมตั้งค่าอะไรเป็นปุ่มอะไร อันนั้น ดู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  ดู ดู อะไร ใช้ Controller ในนี้ แต่ผมบอกให้ว่าผมตั้งค่า controller ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวา เป็นไง ผมตั้งค่า controller ลูกศรซ้ายเป็น E นะ แล้วลูกศรลงผมตั้งค่าเป็น J แล้ว ลูกศรขึ้นผมตั้งค่าเป็น Q แล้วลูกศรขวาผมตั้งค่าเป็น ไอ้นี่ เขาเรียกว่าตัวอะไร ตัว Y โอเค ลงแบบนี้ก็ต้อง เนี่ยผมใช้ controller เหมือนกัน แค่ฟังเพลงก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เพลงแคปแค เกี่ยวกับบ๊อบ
Three, two, one, go!
น้องเพลงหายไป เบบี้ บีบี บี โอเคที่อยากใหม่ เพลงใหม่ เดียวบิน คลิปนี้ โอเค B.O.B บอก B.O.B Bad Bad บอกว่าฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะที่ใช้ controller นี่ขนาดแค่3เพลงนะเนี่ย เฮ้ย ต่อแล้วกัน เป้าหมายของคลิปนี้ให้ เอาให้มันถึง12 นาทีแล้วกัน เพราะฉะนั้นต้องเลือกเพลงหนึ่งก่อนที่เราจะจากลากัน ขอคิดแป๊บ แล้วจะเลือกอันไหนเดียว อันนี้แล้วกัน ถ้าเกิดตายปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่เป้าหมายคลิปเราคือ12 นาที แล้วจะจากลากัน แล้วคลิปก็จะจบ โอเคไป2นะ และ2 นาทีแล้วเพลงยังไม่จบก็เลยต่อไปนะ โอ้โห ลดเลือดโหดมาก โอเค คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะแถม intro ด้วยนะครับ ไป